สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ้า คลิปนี้มาอัปเดตล่าสุด พายุโซนร้อนรุนแรงเนสาดพร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้และอัปเดตเรดาร์ให้เลยไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อัปเดตล่าสุดเส้นทางพายุเนสาดเวลาตีสี่ของมื้อนี้พายุโซนร้อนรุนแรงเนสาดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกโดยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มสิทวีกำลังแห้งขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้ในมื้อนี้และเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับคาดว่าจะส่งผลให้ประเทศไทยมีเมฆเพิ่มขึ้นจ้าเฮามาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำมื้อของภาคอีสานกันเลยสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีลมแห้งโดยจะมีฝนเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากเน้นในส่วนของหนองคายร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้าเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอด่านซ้ายภูเรือเมืองทาลีจังหวัดเลยจ้าคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย